ป้อมปราการ
โทรศัพท์ให้ยื่นเอาไปหลาย
ลมดีเลย สวย ถ้าหน้าร้อนคงจะสวยหน้าดู ปีหน้าเรามาหน้าร้อน เราต้องมาแก้ตัวใหม่หน้าร้อน เออ เรือไวกิ้ง เราต้องไปท้ายเรือ พี่ต้นนี่นักกาวะ ถึงนักกายัง ว่านักกาบ่ โอ้ย มา มา มาถ่ายนี่สิ อลังการงานสร้าง เรือไวกิ้งไลน์ตามมาติดๆ
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สต็อกโฮล์มแล้วนะคะ
เรากำลังเข้าสู่สต็อกโฮล์มแล้วนะคะ ขากลับค่ะ ขาไปเมาค่ะ ขากลับ <laughs> ขากลับเมาไม่ได้ค่ะ อลังการงานสร้าง จุดจุด มาดูบ้าน พี่ตุ้นนูคิดว่านักกาแล้วล่ะ เขานักกาแล้ว อันนั้นคือเรือเฟอร์รี่ที่เขาใช้แทน อันนี้เขาจะใช้แทนสะพานข้ามฝั่งจากฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ คือเอารถข้ามได้ ข้ามจากฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้แค่นี้ เขาไม่สร้างสะพาน เขาก็ใช้เรือนี้แทน ใช้เรือนี้แทนเหมือนกัน เพราะว่า traffic มันไม่เยอะเขาก็ไม่สร้างไม่คุ้ม ไวกิ้งไลน์กำลังตามเรามาติด เรืออันนี้ก็จะออกเป็นเวลา ไม่มีผู้โดยสารเขาก็จะออกเพราะว่าต้องรอ ฝั่งโน้นมาฝั่งนี้มันก็จะออกตามเวลาไม่มีมันก็จะเดินอยู่อย่างนี้นะ คือไม่มีคนก็จะเดิน เขาก็ใช้แทนสะพาน ถ้าแดดออกคงจะสวยถ้ามีแดด ถ้าเป็นตอนกลางวันมันก็จะสวยเพราะมันจะสว่าง อันนี้มันตอนเช้าแล้วมันเป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วง ถ้ามาหน้าร้อนจะสวยมากๆเลยเนี่ยเพราะมันจะมานั่งข้างบนนี้ได้
อยากไอ้คันนี้มานำเลย
เออ ฮะ
ไอ้อยากไอ้คันนี้มานำเลย
<laughs>
ตามไปนั่ง
อืม
รถคนหลาย
ตรงนี้ก็จะมีซาวน่าให้
ยากุซี่
ข้างในยากุซี่พวกยากุซี่พวก ซาวนงซาวน่าก็มีในนี้ คือเรือสำราญอย่างแท้ทรูนะจ๊ะ ฮะ อืม ซินยาไลมะ ซินยาไล ดูบ้านเนี่ย แถวเนี้ยบ้านคนรวยทั้งนั้นเลย จะอยู่กันแบบนี้ บ้านจะห่างๆกันบ้านจะผสมกับป่า คือบรรยากาศสุดยอด นี่คือวิถีของคนสวีเดน ชอบความสงบอ่ะ จะสวยมากดูบ้าน จะสวย บางหลังก็จะเป็นแค่ summer house บางหลังเขาก็อยู่ตลอดทั้งปี ถ้าเป็น summer house ก็ summer house เศรษฐีอะ กันใช่ไหม ที่สุมศีรษะ วิว100 ล้าน
อ๋อตรงนั้นมันเป็นทางเดินเมื่อกี้มันเดินลงตรงนั้น
อืม
ก็ลงเหมือน น้ำเนี่ยมันก็เข้าไปถึงสต็อกโฮล์ม อ๋อ